สวัสดีค่ะ แห่ยินดีสนั่น ตระกูล ภิรมย์ภักดี เตรียมรับทายาทคนแรก ตระกูล ภิรมย์ภักดี ประกาศข่าวดีแล้ว ไม่มีใครไม่รู้จักตระกูล ภิรมย์ภักดี ทายาทเบียร์สิงห์ เพราะชื่อนี้หลายๆคนก็คงจะได้เห็นข่าวตามสื่อต่างๆ อยู่เป็นประจำเลยทีเดียว และที่ทำให้รู้จักยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากที่นางเอกสาวสวยอย่างนุ่นวรนุชได้เข้าไปเป็นลูกสะใภ้คนโตของตระกูล แต่งงานกับต๊อดปิติ นอกจากนี้สันติอรุณี คุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มต๊อดไม่ได้มีทายาทเพียงคนเดียว ยังมีลูกชายลูกสาว ทั้งเต้ภูริและเตย ปีรติ ทั้งสองไม่ได้อยู่ในวงการแต่ก็โด่งดังในแวดวงสังคม ก่อนหน้านี้สาวเตยได้แต่งงานไปกับนนท์ร้อยเอก ทศศรีโคสุรัตน์ ลูกชายของสิทธิชัยโคสุรัตน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย หลังจากแต่งงานไปช่วงต้นปีที่ผ่านมา ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่า สาวเตยกำลังตั้งท้องทายาทคนแรกของตระกูล ภิรมย์ภักดี ทำเอาตื่นเต้นหนักมากๆเลยทีเดียว โดยสาวเตยได้ออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพอัลตราซาวด์และภาพขณะที่สามีคุกเข่าจูบท้อง ท่ามกลางบรรยากาศชิล ริมทะเล ระบุข้อความว่า First came love then came you และอีกหนึ่งโพสต์ระบุว่า half you half me ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์ แสดงความยินดีกันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่างานนี้ทั้งต๊อดและนุ่นอยากจะมีทายาทด้วยกันอีกคู่หรือเปล่านะ เพราะก่อนหน้านี้แฟนๆ แห่เชียร์อยากให้ทั้งคู่มีทายาทด้วยกัน หลังจากที่แต่งงานและใช้ชีวิตคู่มาด้วยกันสักพักแล้ว แต่ช่วงนี้สาวนุ่นก็ทำงานอย่างหนัก เจ้าตัวกำลังจะมีละครเรื่องใหม่ที่เตรียมออนแอร์เร็วๆนี้ ยังคงไม่ปั๊มทายาท ตอนนี้แฟนๆ คงอยากเห็นทายาทของทั้งคู่กันหนักมากแล้ว ต้องออกมาหน้าตาดีเหมือนทั้งต๊อดและนุ่นแน่นอน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงยังไม่มี ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อาจจะยอมใจอ่อน เห็นน้องสาวมี ก็อาจจะอยากมีบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณค่ะ